สวัสดีครับวันนี้เราจะมาโชว์ของเล่นท้ายรถกันนะครับนี่ได้บ้างครับนี่ โอ้มีเจ้าทีเล็ก เดี๋ยวมีอะไรบ้างครับมาดูกันดีกว่า มีเจ้าหมู โอ้หมูวิ่งครับ โอ้โหนี่ มีอะไรครับ Pikachu ดูดิครับมีนี่ มีรถแม่มีรถบัสคันนี้วิ่งนี่ครับ โอ้วิ่งนี่ครับ นี่ เดี๋ยวเนี่ย มีมอเตอร์ไซค์คันนี้มอเตอร์ไซค์คันนี้นี่ มีปอ ปลาเลยครับ เอา มีหมอ อ๋อ มีอีกัวนอ เน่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  ก็น่าเดี๋ยวนี้เนาะ อ๋อ นี่มีหมูครับมีหมู มีรถ เต่าท่อ โอ้โห อ๋อ มีไดโนเสาร์คอยาว โอ้ครับมีหมาระโบตัวนี้ มีไดโนเสาร์นะครับ งับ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 ตัวนี้ Triceratops ก็มี อ๋อมีของแอฟริกา มีอูฐ มีแมว แมวแมวแมวเห่านะครับเอา แมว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 เอา มีหมา มีเจ้าโอลอบ อ๋อมีลิง อ๋อเน่เน่เน่ อ๋อ เอ๊ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีมาลายด้วยบายบาย